เอาไปก่อนปิม first blood มาเล่นหนุ่มด้านหลังครับแล้วปิมหวดหวดปิมหวดไปหนึ่งปิมหวดปิมหวดสองโอ้โห งานนี้ปิมขี่มอไซค์ตามอ้อยมาแล้วปื้มไปอย่างนี้ปิมย้อนมาเก็บด้านหลังครับแล้วเหมือนแพนด้าจะมาอยู่และตอนนี้ปิมโดนลุมแต่เพื่อน บีแจนเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมที่ผมชอบแล้วก็อยากจะฝึกเล่นมากๆครับแต่ด้วยความที่ skin ผมมีน้อยบีแจนเนี่ยผมมีแค่ skin ตัวนี้เออคนอื่นอาจจะมองว่าเรื่อง skin เนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สำหรับ PRIMKUNG skin การแต่งตัวหรือว่าความเท่ของตัวละครเนี่ยมันคือจุดยิ่งใหญ่สำหรับผมมากๆและตอนนี้ RoV เขาทำโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง คือปิมจะต้องโดนบีแจนเลยอะคุณผู้ชมอยู่ในแพ็คนี้ด้วยนะครับที่อยากจะได้เลยซื้อได้ทั้งหมดห้าตัวต่อกลุ่มเลยนะครับมีระดับ Ultimate มี Legend แล้วก็มี Epic แล้วก็ Heroic ด้วยนะครับแต่ว่าที่เราเล็งเนี่ยคือบีแจนคุณผู้ชมเจ็ดร้อยยี่สิบตั๋วประหยัดมาโอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำไมลดเยอะจังเลยอะทั้งนั้นที่มันเป็นฮีโร่ดีนะ ผมเนี่ยไล่เช็คตัวเองแล้วนะครับว่าตัวเองไม่มี skin อะไรบ้างนะครับผมก็เลยจะซื้อสองอันมันจะมีของแถมใช่ไหมซึ่งบีแจนเนี่ยเป็นของแถมได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยเป็นแวนครับเรายังไม่มี skin นี้เราจะซื้ออันนี้และไปแถมบีแจน การใช้เงินมันต้องอย่างนี้กูสาเติมมาหมื่นกว่าปองใช้มันเป็นประโยชน์หน่อยปิมนี่ตอนนี้คนดูคอมเมนต์แล้วเฮ้ยพี่ปิมดูใช้เงินฉลาดขึ้นนะ ก็ธรรมดาน้องชายพี่ก็ต้องรู้จักพัฒนาเอาเปล่า จัดเลย ฮะ <laughs> เดี๋ยวคือสุ่มสุ่มเว้ยคุณผู้ชมมันไม่ได้เลือกได้ <laughs> อ๋อนี่มันเขียนสุ่มรับหนึ่งรางวัลเรียบร้อยกูโดนคนดูคอมเมนต์ด่าเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อบีแจนจากตรงนี้เลยเราไม่ไปหวังการสุ่มแล้วเราซื้อตรงนี้แล้วสุ่มจะแถมอะไรก็ถือว่าแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม มึงคงไม่แถมบีแจนให้กูหรอกมั้งมันจะคอนเทนต์เยอะเกินไปนะปิม โอเค ตัวอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม <laughs> โอเคโอเคผมได้บีแจนแบบที่ผมต้องการแล้วนะครับแล้วก็ skin Legend นี่มีอะไรน่าโดนมั่งอ่ะอุ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะอ๋อมูลาดนะครับแต่ว่ามูลาดเนี่ยผมใช้เป็นไอไอไอร่าง Demon Slayer อันนั้นคือชอบมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาต รับของก่อนแต่จริงๆผมซื้อได้เพิ่มอีกนะแต่ว่ายังไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันคุณผู้ชมก็เลยเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับโอ้โหของมันเยอะจังวะเนี่ยเฮ้ยนี่ อันนี้ได้รับแล้วนะครับผม skin นี้เลยครับแล้วก็ได้กรอบด้วยรู้สึกว่าจะมี skin ใหม่มาด้วยนะเป็น skin เอ่อของบัตเตอร์ไฟนะครับผมเห็นคนอื่นเขาเล่นกันอยู่น่าจะหมดกันประมาณ สามพัน กว่าปองนอกจากนี้ยังมีอะไรอีก skin ดอเลียคุณผู้ชมนะครับผมถ้าเราซื้อตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปองเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบ อยากจะเช็คดวงอ่ะก็เป็นกล่องสุ่มครับราคาหนึ่งคูปองนะครับ คุณผู้ชมว่าดวงเราเป็นไงวะ <laughs> ลองไหมเป็นไงละมึง ดีๆไม่ชอบทีละสิบอ่ะใครจะไปรู้ผมอาจจะเป็นคนดวงดีผู้ถูกเลือกสิบปองมาเลยประหยัดไปตั้งเท่าไหร่ถูกปะ ยังก่อนมันก็แค่สิบหรือเปล่าปิมมันก็แค่สิบหรือเปล่ามาดูที่สามสิบหน่อยสินี่โดนแล้วนะสี่สิบปองนะครับ ทำไมเราต้องเสียเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปองเพื่อที่จะไปซื้อ skin อันนี้ ในเมื่อเราเปิดได้แค่สี่สิบปองแค่นั้นเอง เอาละ เกมมันเริ่มรักกูละ หลังจากที่มันเกลียดผมมานาน นี่เรารับอันนี้ไปก่อนนะครับผมนี่บีแจนครับเรียบร้อยนี่ได้กรอบใหม่ด้วยนี่บีแจนผมนะครับผมเนี่ยเราได้ skin นี้แล้วคุณผู้ชมไหนขอลอง skin หน่อยได้ปะ บีแจนเนี่ยจุดขายสำหรับผมที่ผมชอบมากๆคือท่า ulti ครับมันจะขี่อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชมร่างนี้มันจะขี่เป็นเชิงเด็กแว้นเลยอะ เชด แล้วพุ่งเข้าไปโอ้โห ฟึบ ฟึบฟึบนี่ถ้าฟึบระเบิดต้ม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปไต่ rank กันคุณผู้ชม rank ตอนนี้ผมอยู่ Com ตอนแรกเนี่ยผมก็เล่น Diamond ของผมดีๆนั่นแหละกายมาชวนไลฟ์มาชวนถ่ายคลิปเล่นไปเล่นมาแม่งขึ้น Com เฉยเลยว่ะและหลังจากนี้ที่ไม่มีกายหงิดจะทำยังไงครับเนี่ยก็ solo rank เลยละกันไปเป็นภาระคนอื่นหน่อย มาแล้ว
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อ่าคงจะไม่มีใครแบนบีแจนใช่ไหมคุณผู้ชมไม่มีหรอกใครก็จะมาแบนมัน ใช่ปะ ฝั่งเราแบนแก๊กนะครับแล้วก็เอลสูฮะฝั่งนู้นแบนมูลาดนะครับอ่าแบนดอเลียและอ่ะอื
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มแล้วก็ซิปครับ เอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบเล่น offlane นะผมว่ามัน skill play ผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
สู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้อะคุณผู้ชมแต่บีแจนมัน offlane ไงจริงๆถ้าเอาบีแจนมาเล่น roam ได้ผมก็เล่นนะ <laughs> แต่มันไม่ได้ คิกซี่ครับฝั่งนู้นนะครับผม carry เป็นอีลินนะฮะอืม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อู้ตัวนี้ก็เท่นะผมเคยเล่นอยู่ โอ้เบาดำครับ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
กับไอตัวเวทนี้ดึงดังใช่ไหมเราก็เลือกบีแจนมาเลยครับเพิ่งจะซื้อ skin มา โอ้แต่ผมชอบ skin นี้ที่สุดช่วยกลับมาขายสักทีได้ไหมขอร้องละ carry เราเป็นเทลครับใช่ไหมเอาเปลี่ยนเป็นฮายาเตะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โหอ้อย ล้วงแล้วสายล้วงฮะอ้อยแต่มาลุ้นป่าเราคุณผู้ชม <laughs> ดูชื่อตัวละคร
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ถ้าเค็มให้เล็มขอบอะ อืมแล้วก็นาคอสคุณผู้ชมอ๋อกูเจอแพนด้าเลยเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยดิเจอแพนด้าโอ้โหแม่งลูกตีลูกงึกงักมันเยอะด้วยไงโชะชะโชะชะโชะชะไหนจะมีท่าย่ำหัวอีก งานตึงว่ะ มาแล้วมาถึงเขาซัดกันเลยว่ะคุณผู้ชม เขาซัดกันเลยอ่ะเขานัวเลยอ่ะ ต้องรีบฟาร์มครับแพนด้า เอาไปก่อนปิม first blood first blood
An enemy has been defeated.
เก็บแพนด้าไปก่อนครับสวยตานี้เปิดสวยว่ะแล้วสามศูนย์ว่ะตานี้คุณผู้ชม
Double kill.
เปิดสวยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในช่อง PRIMKUNG ไอ้เหี้ยจริงเหรอเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกัน
We once lost our
ไม่อยากใช้ท่านี้
An ally has been defeated.
โอ้โหไอ้แพนด้ามึงมาเอากูเลยเหรอ
Never be repeated again.
ได้ได้เล่นแพนด้า แม่งมาลาดเฉย ทำไมนิสัยอย่างนี้ ไปเข้าป้อมไป ได้ตีได้ฟาดเหมือนกันคุณผู้ชมผมไม่ค่อยชอบนะเจอแพนด้าผมว่าตัวมันยึกยักยึกยักเก่งอ่ะมัน คือมันไม่ค่อยอยู่กับที่เราตีอะว่ากันเถอะ นี่เราออกมีดอลันยิกมาก่อนนะ <laughs> กูเรียกเสียเลยมีดอลันยิก <laughs> เด็กเด็กเด็กจะงงไหมอะไรคือ
An ally has been
มีดอลันยิกวะพี่ปิม
raid ป่าเราแล้ว
defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ด้านบนซัดกันแล้วครับ มาไม่เราอยู่เลนเราเนี่ย off lane เนี่ยเราเอาเลนตัวเองให้รอดคุณผู้ชมเอาแพนด้าเข้าไปเอาแพนด้าไปปิมไปเนี่ยเอา
An enemy has been defeated.
ลงไปช่วยเพื่อนคุณ
An ally has been defeated.
ผู้ชมเรามีรถอ้าวกูมาลิเกเลิกจบแล้วเขาเลิกเล่นกันแล้วโอ้ เสียเวลากูวิ่งกลับไหมเนี่ย แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะ เอาไหมเอาดังไหมเอาดังไหม
An enemy has been defeated.
โอ้โหไอ้เพื่อนแม่งดูเดือดว่ะ
Ultimate ยังไม่พร้อม
ช่วยกันตีครับช่วยกันตีเพื่อนช่วยกันตี ระวังโดนลาดด้วยเพื่อน โอเคสวยครับ ผมเคลียร์เลนตัวเองก่อนต้องพยายามทำเลนตัวเองครับพยายามไม่โดดหนีไปไหน แพนด้านี่มันร้ายนักนะบักหมีตัวนี้นะ เดี๋ยวสี่นาทีเดี๋ยวเราจะเริ่มดันเลยนะสี่นาทีแล้วนะ แม่ง cooldown อะ skill cooldown คุณผู้ชม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
skill cooldown อะโอ้โหด้านบนด้านบนอูด้านบนซัดครับ แล้วปิมไปครับปิมไปครับปิมไปครับขี่
An ally has been defeated.
ยานอวกาศไปเลยครับ ปิมไปครับแล้วปิมมาเล่นหลุมด้านหลังครับแล้วปิมหวดหวดปิมหวดไปหนึ่งปิมหวดปิมหวดสองโอ้
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โห นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันบ้าไปแล้วเนี่ยไอ้บีแจนตัว
Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี้อะ โอ้โหมันเถื่อนไปแล้วครับคุณผู้ชมครับและเคลียร์เลนให้เพื่อนด้วยโอ้โหไอ้บีแจนตัวนี้
Your tower has been destroyed.
นะครับเพื่อนบ่นแล้วครับผม mage ไม่เติมเลยนะครับแต่เสาล่างแตกไปแล้ว มัวแต่มาเติมมัวมาเติมเพื่อนครับก็ mage ไม่ไปอ่ะ เออปิมก็ต้องไปหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตครับเดี๋ยวผมลงไปเคลียร์เลนตัวเองนะโอ้ โอ้โอ้โอ้เพนด้า โอ้โอ้โอ้เพนด้า แต่ว่านาคอนก็อยู่ตรงนั้นคอยดูให้เหมือนนาคอนส่งซิกครับว่าเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
บีแจนอยู่แถวนี้ไหมนี่ไงบีแจนเจอครับแล้วบีแจนใส่เข้าไปกับแพนด้าว่ายังไงแพนด้ากดแข็งไปและตามครับตามครับไม่สนครับไม่สนครับ ดื้อครับดื้อเกือบแน่เกือบนะ
ถอย
เกือบนะน่ะเกือบแล้วน่ะน่ะ
An ally has been defeated.
กด flick ตามด้วยครับแต่แหมมันขาดไปทีเดียวคุณผู้ชมอ่อนๆนะมันไม่ได้อะดิเมกี้อะแล้วด้านบนใส่กันอีกแล้วครับ แต่กลับก่อนนะ
An ally has been defeated.
เอาเพื่อนเราตุยครับ mage กลางล่วงไปแล้วงานนี้กูพากเหมือนพากมวยเลย <laughs> บนว่าไง บนพยายามจะเอาป้อมอยู่นะครับนาคอสก็ฟาร์มอยู่แล้วมาและอ้อยเนี่ยอ้อยไม่รู้หิวอะไรอ้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
อ้อยไปแล้วครับ ผมก็เย็บเย็บได้ไม่มากครับอ้อยเนี่ย โอเคเคลียร์ไปครับ แล้วไปแล้วครับแว้นแล้ว
An ally has been defeated.
ครับ แว้นแล้วครับกะครับ
An ally has been defeated.
กะว่าจะมาเอาหลังแล้วเสียบเข้าไปครับไม่โดนครับงานนี้งานนี้ไม่โดนครับแต่ตามครับโอ้โหไม่ได้ฮะ
Enemy ultimate.
ขาดนิดเดียวเอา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 เด็กหลงทางครับ ขออนุญาตเลยแล้วโอ้โหไม่ทันครับผมตายไปฮะ โดน shutdown shutdown หรือเปล่าวะ <laughs> ไปแล้วครับ
skill ultimate ยังไม่
เดี๋ยวเราไปเคลียร์
Your tower has been destroyed.
เอ่อเลนล่างเราก่อนนะครับเลนที่เรารับผิดชอบอยู่คุณผู้ชมตรงกลางยังใส่กันอยู่ ขอ อนุญาตครับ
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ของตัวเองไปครับก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นเขา เคลียร์ไปคุณผู้ชมโอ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 แพนด้าแพนด้าว่าน่ารักแพนด้าอย่างนี้ไม่น่ารักแล้วนะครับแพนด้าครับแพนด้าครับ ผมต้องหนีแล้วครับแหมแพนด้านี่มาตอนเผลอๆนี่ร้ายเหมือนกันเกือบไปครับเมื่อกี้กด skill ไม่แม่น ผมมันโผล่มาจากพุ่มครับผมนึกว่างู เห็นตัวอ้วนเป็นหมีนี่ไวนะแพนด้าสิบเอ็ดแล้วครับเวลต่างกับผมเยอะอยู่ไปดูของแพนด้าดิ
Shut down!
เฟี้ยวอยู่ว่ะอ้าว shutdown แล้วครับไฮยาเตะร้ายจัด
Have evolved.
นะฮะ ด้านบนแล้วอ้อยเกี่ยวมา เฟิร์ฟปาด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เหมือนจะโดนหรือเปล่าเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
An ally has been defeated.
ผมเคลียร์ก่อน
ถอย
ขอเคลียร์ตัวมันม่วงก่อนคุณผู้ชม
Enemy double kill! An enemy has been defeated.
offlane ครับ offlane มาละเล่นไปด้วยพากไปด้วยมันเหลือเกินตอนนี้เหมือนจะเจอแพนด้าอีกแล้วเรา แล้วผมว่า เอาชิบหายครับชนก่อน ผมว่ามันอยู่ในหญ้าเมื่อกี้นั่นไงจริงๆด้วยฮะแพนด้า ขอ warp กลับมาก่อนครับโอ้โหแล้วไม่รอดครับงานนี้งานนี้จะหันสวนจะหันสวนทำตัวเป็นประโยชน์ไม่ไงหันไปสวนครับ
Enemy ultimate!
แล้วเพื่อนไม่ไฟครับคิกซี่ ulti ไป และได้ไหมโอ้ไม่ได้เลยครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นมาแล้วครับนาคอสนาคอสที่เรารู้จักใช่หรือเปล่าและนา
An ally has been defeated.
คอสตัดเข้าไปครับผมพร้อมกับซัดไปแบบรัวๆนาคอสตามมาไปแล้วอ่อยตามมางานนี้ว่าอย่างไรนานาคอสปาดนาคอสได้ไปโอ้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โหสวยอยู่แต่นาคอสไปไหนแล้วนาคอสกูโอเค
An enemy has been defeated.
อ้อยตายไปครับนาคอสต้องถอยครับอีลินอีกทีเดียว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
รอดไปครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าใช้คำว่าได้อยู่ไหมแต่ ทรงเหมือนไม่ค่อยได้เลยคุณผู้ชมครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปิมไปครับขี่ยานอวกาศครับปิมขี่ยานอวกาศกะเอากะเอาครับและไม่โดนครับและไม่โดนแล้วปิมตามครับตามไปขยี้โอ้โหแม่งเรียกเพื่อน
Been destroyed.
มา
You have been defeated.
ไอ้ถ้าไอ้รถดอกนั้นโดนนะมันจะไม่เป็นไอ้ที่ผมไม่ได้โยนด้วยผมตั้งใจจะเก็บอีลินก่อนจริงๆนะคุณผู้ชมรถมันไม่โดนไงมันแมว มันไม่โดนเนี่ยแล้วอ้อยเดินต่อเดินแรงไม่กลัวแกงหกครับอ้อยงานนี้ปิมขี่มอไซค์
An ally has been defeated.
ตามอ้อยมาแล้วปื้มไปอย่างนี้ปิมย้อนมาเก็บด้านหลังครับแล้วเหมือนแพนด้าจะมาอยู่
Defeated an enemy.
ถอย
และตอนนี้ปิมโดนลุมแต่เพื่อ
Enemy onslaught.
น อืมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรปิมได้มาตัวหนึ่งครับโอ้เมื่อกี้เพื่อนหน้าเอา
ป้อมในของเรา ถูกโจม
จังหวะเมื่อกี้ถ้าเพื่อนมีเซนส์หน่อยเพื่อนเอาผมว่า ได้เสียวครับเผลอๆเกมพลิกแต่ตอนนี้ก็พลิกเหมือนกันนะพลิกป่นนะเละเลย เฮ้ยกูถ่ายคลิปลงนี่ไม่เคยจะชนะเลยเหรอวะ จะไม่โทษเพื่อนนะครับโทษตัวเองดีกว่าผมเล่นไม่ดีเองคุณผู้ชมแต่กูคิวเยอะที่สุดในทีมนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อย่าว่างั้นงี้นะโอ้โห ตรงนี้ปิมเล่นยังไงเนี่ยออกจากบ้านก็ไม่ได้ครับเหมือนจะโดนขังไว้ในบ้านและขี่ยานไป โอ้โหแม่งตายครับโอ้โหอะไรอะ
An ally has been defeated.
อะไรอะปิม
An ally has been defeated.
เหมือนเป็นตัวเปิดให้ทีมแต่จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่เรา
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
เราตายหมดครับงานนี้เอาล่ะอืมไหวไหวไหวเอาเอาแล้วกูลงด้วยคลิปเนี้ยไม่สนหรอก
ถูกโจมตี
Rank มันสูงไปจริงๆผมไม่ควรมาอยู่แถวแถว Commander คุณผู้ชมผมควรอยู่แถวแถวแบบ Gold Platinum ต้นต้น Diamond อะไรอย่างเงี้ยเออไอ้กายความผิดมึงอะพากูมาสูงเกิน <laughs> ช่วงนี้ช่วงลด rank รัวๆผมได้ไป เจ็ดจุดสอง คุณผู้ชมโอ้โหเหมือนดีสุดท้ายเหมือนเดิมกูลงคลิปเนี่ยแม่งไม่เคยชนะสักครั้งเลยนะเชื่อไหมแล้วผมแบบขี้เกียจมานั่งอัดหลายๆรอบนะครับมันปวดหัวปวดกระบาลครับเอาเท่าที่ได้ไปแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมา Butterfly นะครับผมเดี๋ยวมาถลุงเงินกันนะครับตอนนี้เหลืออยู่หมื่นกว่าปองใช้ไปแค่นิดเดียวเองนี่ใช่ปะเพราะว่าอันนี้ก็แค่สี่สิบบาทสี่สิบปองเออมันใช้น้อยตอนแรกนึกว่าจะใช้เยอะนะครับแต่ว่าตัวที่เหลือผมไม่ได้เล่นเลยนะวูคองเนี่ยไม่ได้เล่นตัวเทลนี่ก็ผมปกติไม่เล่น carry อยู่แล้วนะครับเล่นไม่ค่อยไหวตัวไหนก็ไม่ไหวทั้งนั้นอ่ะแต่ก็น่าจะไล่ซื้อหมดคุณผู้ชมเพราะว่าผมพยายามเก็บ skin ให้มันครบอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็พยายามเล่น entertain นะสนุกสนุกนะคุณผู้ชมผลแพ้ชนะก็มันเอาเท่าที่ผมไหวอะนะครับขอโทษด้วยขอโทษคนในทีมด้วยนะเมื่อกี้นะถ้าผ่านมาเข้ามาดูคลิปโหปิมมันเล่นอย่างนี้เนี่ยขอโทษอีกครั้ง <laughs> เจอกันคลิปเราต่อไปครับ